ขายส่งนะ บอกตรงนี้นะ กิโลละ ห้าร้อย บาท เปิดตัวไปไม่นานสำหรับหมูกรอบทอง ย่างแบบกวางตุ้ง คนที่สอบถามมาเรื่องของการขายส่งก็ถามมาเยอะ ผมขายหมูกรอบนะครับ ในสไตล์กวางตุ้ง เอาสำหรับผู้ที่อยากค้าส่ง ค้าส่งนะ คือถ้าหน้าร้านขายปลีก เจ็ดร้อยแปดสิบ ต่อกิโล อ่ะมาซื้อหน้าร้านเอานะครับ แต่ถ้าค้าส่งเลยที่คุยกันไว้เนี่ย โอ้โห ก่อข้อมูลมาเนี่ย แปดสิบ กว่าท่าน ต้องขอโทษจริงๆว่าขอเป็นแค่กรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้น หลายๆจังหวัดทักมานี่ ขอเป็นเฟสสองเฟสสามแล้วค่อยว่ากัน คือเอาเป็นอย่างนี้ กติกาสำหรับผู้ที่จะมารับขายส่งนะครับ หนึ่ง คุณต้องมีเงินทุน สอง คุณต้องมีแหล่งที่ไปจำหน่าย มานั่งคุยกัน ราคาขายส่งคงอยากรู้ เดี๋ยวผมบอกให้ สาม คนที่รับไปขายส่งคุณต้องจริงจังและตั้งใจในการทำธุรกิจ ไม่ใช่มาถามเพื่อขอไปทีขอไปที อย่าถามเลย แค่นี้ผมบอกราคาให้คุณจะได้รู้ว่า มันน่าไปขายต่อไหม สำหรับหมูกรอบย่างแบบนี้ ถ้าเป็นร้านที่อยู่ในร้านอาหารระดับภัตตาคารเนี่ย เขาขายกันอยู่ประมาณกิโลละ หนึ่งพันสองร้อย บาท เขาขายเป็นจานไปสับสับสับให้คุณเป็นกำนี่แหละ แต่เฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แต่ถ้าเป็นร้านที่อยู่ในโรงแรม เป็นภัตตาคารอาหารจีนเนี่ย โลนึงเนี่ยไปถึง สามพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นหมูกรอบย่างแบบสไตล์ฮ่องกงนี้นะ แต่ถ้าเป็นหมูกรอบแบบทอดที่เราเห็นทั่วไปคุ้นเคยกันเนี่ย ก็มีราคาตั้งแต่ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย ผมเคยเห็นสูงสุดก็อยู่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ บาท นะครับ ที่ผมเคยเห็นนะ ที่ก็ไปงั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลามันเป็นหมูกรอบย่างจริงๆนะเนี่ย ราคามัน มัน มันสูงกว่าหมูกรอบทอด แต่ที่เราทำได้อย่างนี้ ราคาอย่างนี้ เพราะหนึ่งเลย เราใช้เทคนิคในการย่างนะครับ ใช้โน้ตฮาวที่เราคิดขึ้นมา สร้างมันขึ้นมา ทำให้มันสามารถลดต้นทุนได้ประมาณหนึ่ง แต่ไม่ใช่ลดได้ทั้งหมด แล้วราคาส่งคงอยากรู้ ถ้าคุณอยากรับไปขายส่ง หนึ่ง คุณต้องยกตัวไปอย่างนี้ ตัวหนึ่งเนี่ย น้ำหนักจะอยู่หลัง หลังย่างเสร็จอย่างนี้นะครับ หนึ่งแผ่นอย่างนี้เนี่ยนะ หลังย่างเสร็จแล้วน้ำหนักมันจะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลไม่เกินนี้นะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเนี่ยจาก สี่สิบ โลเนี่ยก็เหลือประมาณ ยี่สิบหก โล ยี่สิบห้า โล เฉลี่ยเนี่ยตัวหนึ่งประมาณ ยี่สิบห้า โล นะครับ คุณก็ต้องรับไปทั้งตัวอย่างนี้ แต่ผมจะมีเพดานให้ หนึ่งถึงสาม ตัวราคาเท่าไหร่ สี่ถึงหก ตัวราคาเท่าไหร่ เจ็ดถึงแปด ตัว เอาอย่างนี้ ราคามันไป ที่แบบคุณ คุณแบบเอาไปแล้วคุณได้กำไรเยอะเลยนะ ขายส่งนะ บอกตรงนี้นะ ราคามันเป็น มันเป็นเพดานนะ เป็นขั้นบันไดนะ แต่ต่ำสุดที่ผมจะขายคุณได้คือ กิโลละ ห้าร้อย บาท โอ้โห เป็นไปได้ไหมล่ะ แต่ทำให้ได้ แต่คุณต้องรับไปทั้งตัวอย่างนี้ แต่ต้องเป็นเพดานนะครับ คุณก็ต้องไต่ระดับไป ขายได้เยอะ คุณจะเหลือต้นทุนแค่โลละห้าร้อย ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ผมทำให้อย่างนี้เลย ส่งไปอย่างนี้เลย เป็นอย่างนี้เลยเนี่ยนะ แต่คุณต้องเอารถมารับเองนะ นี่คือผมทำให้ได้ขนาดนั้น ซึ่งถามว่าราคาหมูกรอบจริงๆเนี่ย สามารถทำได้อย่างนี้ไหม คือถ้าไปทำเองเลยนะ ผมบอกเลยว่ายาก ถ้าจะเอากิโลละห้าร้อยนี่นะ ยาก แต่ถ้าอันนี้เราเห็นว่าจำนวนเยอะ โอเคเราทำได้ และเป็นหมูกรอบย่าง อบอย่างนี้นะ ไม่ใช่ทอดนะ หนึ่งเก็บง่าย ไม่มีกลิ่นหืนด้วยนะครับ และถ้าขายไม่หมด คุณก็สามารถเอาไปแช่เย็นแช่แข็งต่อได้เพื่อเก็บแล้วออกมาอุ่นขายได้ต่อ อันนี้คือเหมาะสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจ ถามว่าถ้าคุณรับไปขายข้างนอกไม่ว่าจะเป็น location ไหนไม่รู้อะผมว่าราคาเนี่ยที่ควรจะขายนะ ที่ควรจะเป็นเลยนะ ต้องกิโลละสักแปดร้อยหรือว่าสักเจ็ดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยห้าสิบอะไปได้แล้วแต่สถานที่ ถ้าไปขายตามงานเทศกาลอะไรเงี้ยผมว่ามันแล้วแต่สถานที่เพราะว่าคุณต้องมีค่าชงค่าเช่าค่านู่นค่านี่อะไรเงี้ย ถ้าคุณเปิดร้านขายหมูกรอบอยู่แล้ว แล้วคุณรับไปอย่างเงี้ย คุณสามารถไปสับสับสับขายได้อีกโอ้โห คือถ้าไปทำธุรกิจต่อเนี่ย เดี๋ยวมาคุยกัน ต้องคนตั้งใจจริงๆนะครับ ผมต้องสัมภาษณ์นะครับ ไม่ได้ให้ทุกคนนะ อันนี้บอกตรงๆ แต่ถ้าอยากซื้อกินก่อน มาซื้อที่หน้าร้านซีอิ๊วหอม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขีดละ เจ็ดสิบแปด บาท โอ้โห เราจะไม่ได้เหมือนหมูย่างตรังนะ หลายคนก็มาถามเปรียบเทียบเหมือนหมูย่างตรังไหมไม่เหมือนนะครับ หนึ่งเลย ผมให้ดู ผิวทั้งหมดนะครับ มันจะเป็นผิวหนังกรอบ อ่ะ ตรงนี้อาจจะคล้ายคลึง แต่หนึ่งไม่มีกระดูกนะครับ ไม่มีขา ไม่มีหัว แล้วก็เนื้อข้างในเท่ากัน มันจะใกล้เคียงกันเลย อยู่จะความหนาเนี่ยก่อนย่างเนี่ยจะอยู่ประมาณสองนิ้วนะครับ แล้วเราก็จะตัดแต่งให้มันมีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยให้มันใกล้เคียงกันคือสองนิ้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยความหนาเนี่ยใกล้เคียงกันทั้งหมดทั้งตัว และอีกอย่างเราไม่ได้หมักด้วยผงพะโล้หรือด้วยน้ำตาลอะไร เราเป็นหมักด้วยเครื่องเทศของเราโดยเฉพาะที่เราคิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็เป็นหมูกรอบที่เรียกว่ารูปแบบใหม่ในประเทศไทยก็แล้วกัน แต่ถามว่าที่จีนแผ่นดินใหญ่ที่ฮ่องกงมีไหมมี แต่ที่นู่นเนี่ยราคาอีกเรื่องนึงนะ แต่อันนี้เราตั้งใจทำเพื่อที่จะให้คนไทยได้สัมผัสหมูกรอบย่างในราคาที่เข้าถึงง่ายนะครับ บอกกล่าวกันแค่นี้วันนี้ก็ขอคุยยาวหน่อย อ่ะไปละสวัสดีครับ